สวัสดีค่ะทุกคน ปิดร้านแล้วค่ะกำลังจะขึ้นบ้าน แล้วมาเห็นมะม่วงสอดอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย อุ้ยเกือบจะเน่าแล้วค่ะ น้องบิ๊ก มะม่วงเนี่ยมันจะเน่าแล้วอ่ะลูก โอ้ยแย่เลย ป๊าป๊าซื้อมาแล้วก็เอามาสอดแอบไว้ใต้โต๊ะ แม่ก็ลืมดูดูสิเนี่ย จะเน่าแล้วอ่ะน้องบิ๊ก เดี๋ยวแม่ผ่ามะม่วงก่อนนะลูก ว่าจะรีบขึ้นบ้าน ยังขึ้นไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ต้องจัดการกับมะม่วงก่อน โอ้ยมะม่วงจะเน่า ตั้งหลายวันลืมกิน คุณสาซื้อมาหลายวันแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วแกก็เอามาสอดไว้ใต้โต๊ะ Paa Muakdang ก็ไม่เห็น เมื่อกี้เพิ่งเก็บร้านทำความสะอาดร้าน เห็นมะม่วงสอดอยู่ใต้โต๊ะดูสิคะเนี่ย จะเน่าแล้ว โอ้ยหนักอิ่มไม่ไหวดูสิ โอ้ยมะม่วงลังมันมีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้ย ดูสิคะเดี๋ยวลูกนี้เริ่มช้ำแล้ว เดี๋ยวจะลองปอกดู เดี๋ยวปอกใส่กล่องขึ้นไปกินข้างบน โอ้ย กินไม่ทันแน่เลย ลูกใหญ่ใหญ่ มีช้ำแค่2ลูก นอกนั้นยังดีๆอยู่เลย แสดงว่าตอนแกซื้อมามันยังแข็งๆอยู่ Paa Muakdang ก็ไม่ได้ดูค่ะเพื่อนๆ แกไปตลาดมา แกซื้อของหลายอย่าง กลับมาถึงร้านแกหาที่วางไม่ได้ แกก็เลยเอาสอดไว้ใต้โต๊ะใต้เคาน์เตอร์เนี่ย แล้ว Paa Muakdang ก็ไม่ได้สนใจก็ลืมไปเลย หลายวันหลายวันแล้วค่ะเนี่ย รู้สึกว่าจะ 2-3 วันแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวต้องเฉือนตรงที่มันจะเน่าทิ้ง เดี๋ยวชิม ลองปอกดูสักลูก นอกนั้นก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ คงจะกินวันเดียวไม่ไหว โอ้ย เน่าแค่นิดเดียวค่ะ นี่ไงเฉือนออกไปได้แล้ว เนี่ย เดี๋ยวใส่กล่องเอาขึ้นไปกินข้างบน เดี๋ยวขออนุญาตแทะเม็ด <laughs> จะทิ้งเลยก็เสียดาย ขอชิมก่อนว่าหวานหรือเปล่า หวานเจี๊ยบเลย <laughs> กินปากมอมเลย หวานเจี๊ยบเลย ไหนดูหาดูอีกว่ามีลูกไหนที่มันช้ำอีก โอ้นี่ไง มีช้ำอยู่2ลูก เดี๋ยวปอกลูกที่ช้ำกิน นอกนั้นก็ใส่ตู้เย็นไว้ ไว้กินพรุ่งนี้ อ๋อ อันนี้ยังแข็งอยู่เลย แค่ตรงนี้หน่อยเดียว ดูลูกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ เนี่ย มะม่วงลูกใหญ่มากเลยนะคะ มะม่วงออสเตรเลีย Paa Muakdang ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะคะ ลูกใหญ่ โอ้ตัวนี้เนื้อยังแน่นอยู่เลย ลูกเมื่อกี้เนื้อเริ่มเละ เดี๋ยวชิมดูแล้วหวานเจี๊ยบ ตัวนี้เนื้อยังแน่น แต่ว่ามีตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวค่อยเฉือนทิ้งค่ะ หั่นใส่กล่องเลย เอาไปนั่งกินข้างบนค่ะ คือเราปอกกินเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ขาย ก็เลยทำง่ายๆ ถ้าทำขาย Paa Muakdang ก็จะอีกสเต็ปหนึ่ง จะพิธีรีตอง พิถีพิถันสะอาดสะอ้านเป็นพิเศษค่ะ แต่ถ้าทำกินเองก็ง่ายๆ <laughs> แค่ล้างมือแล้วก็ปอกๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเรากินเองเนาะ เราเหนื่อยเราพิถีพิถันมาหลายชั่วโมงแล้วสำหรับลูกค้า พอตอนกินเองเราก็เอาง่ายๆแล้วกัน สวยมากเลย อ้าวน้องบิ๊ก น้องบิ๊กจะกินมะม่วงไหม แม่ปอกมะม่วง เนี่ย เดี๋ยวใส่กล่องขึ้นไปข้างบนให้น้องบิ๊กกินนะ จะเสร็จแล้วลูก หนูปิดมู่ลี่ปิดไฟปิดอะไรข้างหน้าให้เรียบร้อยนะลูกนะ เดี๋ยวเอามะม่วงขึ้นไปกินข้างบน แม่ปอกให้ละ เต็มกล่องแล้วเนี่ย อายายาโอเค นี่แหละ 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 ว้าว โอ้ เต็มกล่องเลย โอเค คุณแม่ก็จะแทะเม็ดอีกตามเคยค่ะเพื่อนๆ มะม่วงอะไรก็ไม่รู้หวานจัง เสร็จแล้ว อันนี้สำหรับคุณลูก เราขึ้นข้างบน แล้วก็เคลียร์พื้นที่ลงถังขยะ ชึบ ที่เหลือ เราก็ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ เอาออกจากลัง ไว้ขายค่ะ อันนี้ ขายเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ลูกสวยๆ งามๆ เลย มียี่ห้อติดด้วย เก็บเข้าตู้ เก็บเข้าตู้ไว้ขายเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เหลือขายเราก็กิน เอาข้าวขึ้นไปกิน หอยทอดสองกล่องขึ้นไปกิน มะม่วงขึ้นไปกิน ถุงใส่ ถุงหิ้วขึ้นบ้าน อันนี้เป็นแกงป่าทำกินเอง ทำง่ายๆ ได้แล้วค่ะเสบียง ขึ้นบ้าน เสร็จภารกิจอีกหนึ่งวัน หลังจากนี้ก็ฟรีสไตล์นั่งดูหนังฟังเพลงนั่งกินมะม่วงข้างบนแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว Paa Muakdang ขึ้นบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊าย